สวัสดีครับ สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูนเพชรทุเรียนออนไลน์นะครับ วันนี้วันจันทร์วันที่สิบ เอ่อ สิบอะไรเนาะสิบสามเนาะ <laughs> ไม่ได้ดูอ่ะสิบสามเนาะ ก็อากาศวันนี้สิบสี่องศานะครับสิบสี่องศาก็ ยังให้น้ำเว้นวันเว้นวันอยู่แต่ว่าจะเพิ่มปริมาณน้ำให้มากขึ้นแล้วก็ จ่ายเต็มทรงพุ่มนะครับ เพื่อรักษาความชื้นกับความไอระเหยของเดี๋ยวเช้าก็จะลมแล้ว นะครับวันนี้ผมว่าจะมาฉีดซิงค์นะครับแล้วก็สะสมอาหารทางใบเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าลักษณะยอดก็จะค่อยๆขยับแล้วนะครับ ก็แล้วก็ระบบน้ำนะครับระบบน้ำผมก็เปลี่ยนเป็นหัว เป็นหัวสามร้อยห้าสิบแล้วนะครับทั้งหมด นะครับหัวมินิสปริงเกอร์ผมถอดออกแล้วนะครับเพราะว่า น่าจะเป็นหัวหกร้อยเพราะรูใหญ่นะครับแรงดันมันก็เลยไม่ถึง นะครับ ก็เลยทำให้สูญเสียแรงดันนะครับ ตอนนี้จะมาเรื่องวิจัยเรื่องสปริงเกอร์แล้วก็เรื่อง ของเอ่อแรงดันนะครับในท่อแรงดันที่มอเตอร์ นะครับว่าให้มัน รดน้ำได้ ให้มันเร็วที่สุดแล้วเราจะได้ไปมีเวลาทำอย่างอื่น นะครับอย่างโซนที่ผมรดน้ำโซนเก่าเนาะ มันก็จะมีวาล์วแต่ละจุดเนี่ยก็ต้องเดินเปิดปั๊มเปิดวาล์วทุกๆตัว ก็มีอยู่ยี่ ประมาณ นับดู ไม่เคยไม่เคยนับเลยแต่ก็เดินเปิดหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ประมาณสิบห้าวาล์วเนาะสิบห้าวาล์วเดินเปิดปิดทุกทุกทุกวาล์วนะครับ เอาละตอนนี้ผมก็จะปรับเปลี่ยนใหม่แล้วว่าจะเปิดทีเดียวนะครับใช้วาล์วทีเดียว นะครับแล้วก็ใช้ปั๊มที่มีอยู่เนี่ยอัดเข้าไป เพื่อเพื่อการรดน้ำที่ไว ได้โซนมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะจะประหยัดเวลานะแนวคิดนะ แนวคิดแบบนี้นะครับเพราะว่าบางทีความเข้าใจ ในเรื่องของสปริงเกอร์ อาจไม่ไม่ไม่ดีเท่าที่ที่ควรก็เลยมาศึกษาและเรียนรู้ นะครับ ก็รอชาร์จแบตเตอรี่รถอยู่นะครับวันนี้มาฉีดซิงค์ก็ ก็เลย สตาร์ทไม่ติดมันเย็นอากาศมันเย็นนะครับอากาศเย็นมาก อากาศเย็นเมื่อเช้าก็สิบสี่ สิบสี่องศา ก็คาดว่าจะหนาวลงไปอีกนะครับแล้วก็ใบก็จะเป็น พอกลางวันมาก็แดดร้อนแล้วครับก็ก็อาการ sunburn ก็จะเริ่มขยับมาแล้วเห็นไหม ใบเหลืองก็เลยนะครับผมก็เลยเอาสตรีน้ำเต็มทรงพุ่มหน่อย แล้วก็ใบ มีลมก็ใบมีใบร่วงนะครับใบร่วงจะเริ่ม เริ่มมีใบทิ้งใบแล้วนะครับ แต่ช่วงนี้ก็มีรุ่นน้องที่ออกมาเป็นเหยียดตีนหนูสักประมาณ เซนสองเซนนะครับก็มีต้นใหญ่นะครับก็ ก็ต้องเพิ่มน้ำนะครับช่วยในการ หล่อเลี้ยงของเขานะครับ ต้นไหนที่ไม่ขยับก็เริ่มขยับแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ได้ได้น้ำได้อากาศแห้งแล้งก็ก็เริ่มมาอย่างต้นใหญ่นี้ เนี่ยก็เริ่มมาแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนั้นก็เริ่มขยับแล้ว ข้างบนก็เริ่มมาแล้วนะครับ อ่ากิ่งนั้นเห็นไหมครับ เนี่ยกิ่งนั้น เห็นไหมครับ ตุ่มใสๆขาวๆนั่นน่ะ มันมืดนะครับ แดดยังไม่ออก ตอนนี้ผมก็เปิดน้ำเข้าใส่สระ เดินไปดูชมก่อนว่าการเปลี่ยนแปลงในสวนเป็นยังไงมั่ง ก็เมื่อวานได้คุยกับ กับ ชาวสวนชื่อตะตะลักนะครับตะลักก็ เป็นคนออกแบบวิจัยในเรื่องของ งาน มินิสปริงเกอร์นะครับเป็นหัวมินิสปริงเกอร์นะครับ ก็ก็เดี๋ยวผมจะเข้าไป ดูแล้วก็ถ่ายให้กับผู้ชมได้ได้ฟังได้เห็นนะครับ ได้ให้ตัวอย่างมานะครับ เป็นความรู้ใหม่ครับ ทุกๆอย่างที่ที่ทำก็คือ นี่ครับผมเป็นเป็น ไม่ได้โฆษณานะครับแต่ว่าก็ขอแนะนำนะครับว่าใช้ตัวนี้อยู่นะครับ เป็น เอส พี วัน นะครับ เอ่อสี่หุน สี่หุน กับหกหุนนะครับ ก็รหัสนี้สามห้าสาม น่าจะเป็นสามร้อยห้าสิบลิตร ต่อชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนี้ เป็นแบบ นี่ของผมเป็นแบบนี้ โอ้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ <laughs> พูดผิด อันนี้เป็นของเก่านะครับเป็นมินิ อันนี้ถอดมา ถอดมาอันนี้ถอดมา หัวเก่าเนาะที่ถอดมา อยู่ข้างล่างนะครับ เฮ้ย หัวนี้ จะเป็นหัวนี้ หัวสามร้อยลิตรนะครับ ก็ ก็ได้ตัวใหม่ของของ ทั้งละมานะครับตัวนี้ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปลองกันนะครับ ไอเรียกว่าหัวชดเชยแรงดันนะครับ เป็นมินิสปริงเกอร์ นะครับว่า ผมลองอย่างนี้นะครับเนี่ยสระผม ผมไม่มีเวลาที่จะทำขอบสระนะครับเพราะต้องใช้เวลามาก ก็เลยปรับเปลี่ยนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าผมปรับเปลี่ยนยังไงนะครับนี่ มันอาจจะไม่ถูกหลักการนะครับแต่ว่า เดี๋ยวดูอีกที นี่ครับ ผมต่อจากเครื่องนั้น ผมต่อจากปั๊มสองแรงนะออกมานี่ แล้วเข้าตรงนี้ไปที่สาม สามนิ้ว นะครับเดี๋ยวรอปั๊ม รอปั๊ม สามแรงก่อนตัวนี้ จะได้ใส่ปั๊มสามแรงแล้วจะใส่ทุ่นลอยข้างใน นะฮะ ก็ มันมันมันส่งมาจากทางนี้ด้วยแล้วก็ส่งที่ของเดิมด้วยทางนู้นไปนู่น นะครับแล้วก็เข้าไปที่ระบบนะครับเนี่ย แล้วก็ขอบสระก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรมากนะครับก็คือเอาหินมาทับไว้ เอาหินมาทับไว้แล้วก็ก็คงจะใช้อย่างนี้ไปก่อนนะ ก็ใช้ได้อยู่แล้วก็เก็บขอบเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะไปก่อนเดี๋ยวขอตัวไป สตาร์ทรถฉีดยาก่อน นะฮะก็กำลังปรับปรุงนะครับ จะได้มีเวลามาสร้างอย่างอื่นนะครับถ้าเรารดน้ำเร็วขึ้น ก็ ก็จะช่วยในการ ทำอย่างอื่นให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่างานสวนเยอะแยะไปหมด อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามนะครับ และรับชมนะครับพบกันคลิปหน้า ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับผมทุกๆท่านสวัสดีครับ